ครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มีเวลานะครับ จะพามาดูสวนกล้วยน้ำว้านะครับ ที่เราปลูกเอาไว้ ปลูกไว้เมื่อตอน 12 สิงหาปี 63 นะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาน่าจะประมาณ 8-9 เดือนนั่นแหละ กล้วยเขาก็ให้ผลผลิต ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ เป็นกล้วยพันธุ์น้ำว้านะครับ ปลูกไว้ประมาณ100ต้น ซึ่งเราก็ได้ทำระบบน้ำต้นสวยๆทั้งนั้นเลยครับกำลังแตกหน่อออกปลีกันเต็มสวนเลยครับตอนนี้มีสมาชิกมาร่วมชมด้วยนะครับ ต้นนี้ก็ให้ปลีแล้วครับ ออกลูกแล้วครับเนี่ยออกเครือแล้ว เป็นต้นแม่ สายพันธุ์ต้นแม่ การให้หวีมันเหมือนมันจะน้อยไปหน่อยฮะเพราะว่ามันยังโตยังไม่เต็มที่ ต้นพันธุ์ตอนที่เอามามันก็โตแล้วอันนี้เรากำลังแยกหน่อกล้วยออกนะครับ เพื่อที่จะไปขยายพันธุ์ต่อ ก็ทยอยย้ายครับขยายไปไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม เดี๋ยวจะให้ดูต้นนี้ครับ โหปลีใหญ่มากเลยครับ ถือว่าลำต้นเขาสมบูรณ์มากๆเลย เดี๋ยวจะให้ดูสิ่งเพิ่มเติมเข้ามาในสวนนะครับ ที่เรากำลังทดลองอยู่ นั่นก็คือกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้านะครับ ไม่รู้เขาจะโตหรือเปล่า แต่เราก็ลองปลูกในสวนดู ปลูกแซมระหว่างต้นกล้วยครับ ประมาณ 50-60 ต้นกำลังสวยครับ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ให้ทุกท่านได้รับชมกันดูขอบคุณครับ